สวัสดีครับ
สวัสดีครับ ไม่ครับ เป็นไรครับ
นี่เราก็มา ดูการ วางตำแหน่งกระบอกดำนะครับ นี่ นี่ครับฐานที่เราสร้าง อันนี้ก็คัสซี ยกประกอบก็ยกวางบนนี้เรียบร้อยแล้ว นะครับ ติดไว้ก่อน นี่ครับการเชื่อมเรา กระบอกหกตันนี่ก็มันจะวางมาข้างหน้าได้เยอะนะ ไม่เหมือนสี่ตันครับจะอยู่ท้ายนู่นเลยแหละ ก็ คร่าวๆนะครับ กระบอกหกตัน วัดเลยครับเนี่ยจากสลักขาตะกแตนเนี่ย ครับ มาหา กลางเพลาดำเนี่ยครับเพลาหูดำ ผมเอาประมาณเมตร เมตรห้าสิบห้าครับ เมตรห้าสิบห้าบวกลบห้าเซน ประมาณนี้ เมตรหกสิบหรือเมตร ห้าสิบก็ได้แต่ผมเอาเมตรห้าห้าครับ เพราะผม ดูของคนอื่นแล้ววัดดูมันมันได้ประมาณนี้ หรือว่าอยากให้ชันก็ ลดมาอีกครับเอาสักเมตรห้าสิบก็ได้ เอาแค่นี้นะ อันนี้ก็เหลือหู อีกข้างหนึ่งครับ กำลังไปหามา หูคู่ครับ นะครับเชื่อมไฟฟ้าไม่ต้องกลัวครับ อาจจะไม่สวยแต่ เชื่อมให้ดีมันก็ดีครับ หูคู่ ตรงนี้ถ้าให้ดีก็เจาะรูแบบนี้นะครับเจาะเลย เห็นผมนะครับ อาจารย์ผมสอนมาครับ ก็ถ้าให้ดีเจาะครับ เจาะรอยน็อต ถ้าเราปิด ก็ต้องปิดอันนี้อีกทีนึงครับ อันนี้น็อตตัวเมียแต้มไว้เลย เวลาขันก็จะขันแค่น็อตตัวผู้ข้างนอกข้างล่างนี่ ช่วยได้ครับ กันไหลกัน อันนี้ได้ หูคู่หูคู่ อันนี้เราก็ปิดอีกรอบหนึ่งครับ อันนี้เราก็พับลงมาแล้ว มันจะรับกันนะครับ แล้วค่อยมาแต่งตอนยกดำดูอีกทีหนึ่ง ให้ไม่ได้ สโลปรับกัน นี่ ลายนี้ก็จะเฉียงหน่อย ก็จะมีฝาปิดมาอย่างเงี้ยเฉียงเฉียง มันดูดีกว่าไปตรงนะ หาตำแหน่งแล้วครับ ก็ไม่มีอะไรมาก ยกวาง ยึดไว้นี่ จากนั้นก็ครับ วัดส่วนนี้มาหา หาตรงนี้ครับ สองข้างให้เท่ากันก็ได้แล้วตำแหน่งยึดไว้นี่ ใช้เราจับไว้ก่อนครับ แล้วก็จะมาไล่ ต่อแป๊บน้ำมัน ใส่เกียร์ฝากอันนั้นก็อีก ขั้นตอนต่อไปครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ